Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอาจารย์พุทธทาส หลวงพ่อปัญญานันทะ อาจารย์พระครูกวีวราภรณ์ อาจารย์อุปัชฌาย์วัดบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง กราบเรียนพระเถรานุเถระ พระภิกษุที่เคารพและศรัทธาทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็ก่อนที่จะจากกันไปในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็เวลา 5 ทุ่มกับ 21 นาทีนะ ก็ปรากฏว่าอาตมายังมีอาการมึนๆอยู่หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล แต่ก็สามารถแสดงธรรมได้นะ วันนี้เรามาพูดกันต่อเรื่องการที่จะตัดสินอย่างไรว่าการเป็นพระอริยะนั้น เรามีอะไรเป็นมาตรฐานนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการเป็นพระอริยะเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ยาก ไม่ใช่สิ่งที่เกินความสามารถของสติปัญญาของมนุษย์ แล้วก็จิตใจของมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินที่จะมนุษย์ทุกๆคนนะ สามารถจะบรรลุได้ ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ เพราะว่าไม่มีความตั้งใจจริงที่จะบรรลุ บางคนนี่บอกกับตัวเองเลย บอกว่าจะไม่บรรลุ คนที่บอกกับตัวเองว่าจะไม่บรรลุเนี่ย คนที่ไม่ใช่บอกกับตัวเองนะ คนที่ไม่บรรลุเนี่ยมีอยู่3อย่าง 1 พระพุทธเจ้าบอกว่าคือไม่ต้องการบรรลุ 2 ก็คือไม่ได้สนใจเรื่องการบรรลุ 3 ก็คือปฏิเสธการบรรลุ ทีนี้อาตมาจะมาชี้แจงว่าคน3จำพวกนั้นที่ไม่ต้องการที่จะเป็น หรือไม่ต้องการหรือว่าไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้นั้นน่ะมี3จำพวก มีอะไรบ้าง 1ก็คือคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการบรรลุ ไม่ได้สนใจเรื่องการบรรลุและปฏิเสธการบรรลุ อย่างคนในศาสนาอื่นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ เรื่องการบรรลุเลย ไปถามคนในศาสนาอื่นไปถามคนศาสนาคริสต์ไปถามคนศาสนาอิสลามนี่ต้องการบรรลุเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ต้องการบรรลุเป็นพระโสดาบันไหมต้องการบรรลุเป็นพระสกทาคามีไหม ต้องการบรรลุเป็นพระอนาคามีไหมต้องการบรรลุเป็นพระอรหันต์ไหมเขาบอกว่าไม่ต้องการ สาเหตุที่เขาไม่ต้องการเพราะว่ามันไม่ใช่ concept ทางศาสนา concept ไม่ is not the main concept is not the main idea is not the main conceptual idea to get enlightenment มันไม่ใช่จุดสำคัญการที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ดังนั้นคนในศาสนาอื่น ก็ไม่ต้องการการบรรลุ เราไปพูดได้ตายว่าน่ต้องบรรลุเป็นพระโสดาบันบรรลุเป็นพระสกทาคามี บรรลุเป็นพระอนาคามีบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปพูดได้ตายเขาก็ไม่ต้องการบรรลุ และที่สำคัญที่สุดก็มองว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เป็นหลักปรัชญาพวกหัวโล้นทั้งหลาย เป็นหลักปรัชญาของพวกไอ้หัวโล้นตื่นเช้าขึ้นมาก็ขอข้าวชาวบ้านกิน ออกบิณฑบาต เขามองอย่างนี้ ไอ้พวกหัวโล้นทั้งหลายในประเทศไทยนี่200,000 กว่าคนเนี่ยไอ้พวกนี้ยังไม่พอนะ ยังขอข้าวนอกจากขอข้าวชาวบ้านแดกยังไม่พอยังมันมีหลักปรัชญาแบบแปลกๆให้คนบรรลุเป็นพระโสดาบัน บรรลุเป็นพระสกทาคามีบรรลุเป็นพระอนาคามีบรรลุเป็นพระอรหันต์มันบ้าไปแล้ว ตัวเองไม่ทำมาหากิน ทำมาหากินนี่เพราะนะ แต่จริงๆบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ทำมาหาแดก ยังสอนอะไรแปลกๆทำให้คนนี่หลงงมงายมันต้องเชื่อพระเจ้าสิวะอะไรเนี่ยว่ากันไป มันต้องเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหม อาตมาก็บอกแล้วเนี่ยไปเรื่องพูดเรื่อง การบรรลุเป็นพระอริยบุคคลกับคนที่นับถือศาสนาอื่นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ คนที่นับถือศาสนาอิสลามคนที่นับถือศาสนายูดาย คนเหล่านั้นก็ไม่ได้สนใจเพราะมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดของเขา ดังนั้นต้องถามว่า คนทุกคนบนโลกนี้นี่ต้องการบรรลุเป็นพระอริยบุคคลหรือไม่ อาตมาสามารถพูดได้ว่าไม่ทุกคน มีคนส่วนน้อยที่ต้องการบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเป็นพระอรหันต์ คนประเภทแรกก็คือพวกมิจฉาทิฏฐิ ไอเรานี่เรียกเขาว่าพวกมิจฉาทิฏฐิเขาก็เรียกเราว่าพวกเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เราเรียกเขาว่าพวกมิจฉาทิฏฐิ เขาก็เรียกเราว่าพวกมิจฉาทิฏฐิ ทำไมเราเรียกเขาว่าพวกมิจฉาทิฏฐิก็ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ไม่เชื่อเรื่องผลของกรรมก็ไม่เชื่อว่าคนเราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เขาไม่เชื่อว่ามนุษย์นี่สามารถพัฒนาศักยภาพสามารถกำจัดกิเลสได้จนบรรลุเป็นพระอริยบุคคลโสดาบันสกทาคามีอนาคามี เป็นพระอรหันต์ เขาไม่เชื่อ เขาก็เลยมองว่าเราเนี่ยเป็นพวกเพ้อเจ้อ คนในศาสนาอื่นก็มองว่าพวกพุทธเนี่ยเป็นพวกเพ้อเจ้อ ในขณะที่เรามองว่าเขาเป็นพวกเพ้อเจ้อเขาก็มองเราว่าเป็นพวกเพ้อเจ้อต่างคนต่างมองกัน ไอ้โน่นก็บ้าไอ้นี่ก็บ้า อาตมาเคยคุยกับคนบ้า อาตมาเป็นเณรเนี่ยชื่อสวัสดิ์เนี่ยคนบ้านเดียวกับอาตมา สวัสดิ์นี่แกเป็นคนบ้านะ แต่ถ้าเวลามีใครไปด่าแกว่าบอกไอ้วัดไอ้สวัสดิ์มึงคนบ้าแกบอกมึงนั่นแหละบ้า คือเรานี่มองแกว่าสวัสดิ์นี่แกเสียสติแกเป็นคนบ้าแต่สวัสดิ์นี่มองว่าเรานี่ก็เสียสติเป็นคนบ้าเหมือนกัน พระนั่งฉันอยู่บนศาลาฉันประมาณ30เณรอีก8แกบอกไอ้พวกบ้าอย่างเงี้ย เณรบอกตะโกนไว้เฮ้ยวัดบ้าแกบอกพวกมึงอะไรบ้าเนี่ยมานั่งอยู่ทำไมเนี่ย ถ้ามึงไม่บ้ามึงไม่ไปบิณฑบาตมาให้กูกินอาตมาก็เลยงงเอ้าตกลงว่าใครเป็นคนบ้ากันแน่ ไอ้เณรชมัดเนี่ยชื่อชมัดนะจอช้างสามอไม่มามอมาไม่อนากาศโอเด็ก ชื่อชมัด ก็บอกว่าวัดบ้า วัดมันตะโกนสวัสดมันตะโกนบอกมึงนั่นแหละบ้าเณรไอ้เณรบ้า อาตมาบอกโอ้ยชมัด ตกลงก็ด่าว่ามึงอะบ้า สวัสดไอ้ชมัดมันบอกว่าไม่อะเขาด่ามึงนั่นแหละ อาตมาบอกเอาตกลงด่าใครอะ อาตมาก็เลยอยากจะรู้ว่าตกลงว่าสวัสดนี่ด่าใคร สวัสดก็เลยบอกพวกมึงอะที่นั่งหัวโล้นกัน30 กว่าคนทั้งพระทั้งเณรน่ะบ้าอาตมาบอกเออพอๆกัน ก็สรุปว่าทุกคนบ้าที่นั่งอยู่บนธรรมาสน์นั่งฉันข้าวอยู่ในโรงฉันเนี่ย ดังนั้นอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจว่าการบรรลุธรรมนี้ไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดของทุกคน อย่างอาตมาเนี่ยอาตมาถึงเป็นพุทธนะ อาตมาอยากจะบรรลุเป็นพระอริยบุคคล แต่อาตมาไม่ปรารถนาการเป็นพระอริยบุคคลในตอนนี้ เพราะอะไร อาตมาไม่บอกเป็นความลับทางราชการ คนเราทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายของตัวเอง มีคนอีกประเภทนี้ก็เรียกว่าบุคคลผู้ปรารถนา บุคคลผู้ปรารถนาการบรรลุธรรมแต่ไม่ใช่ในชาตินี้ไม่ใช่ในชาติหน้า คนเรามีความปรารถนาไม่เหมือนกันคนหนึ่งนี่ไม่มีความปรารถนา ไม่มีความปรารถนาเพราะว่า concept เนี่ย religious concept หรือว่า spiritual concept เนี่ยไม่เหมือนกับเราโดยสิ้นเชิง Absolutely different religious concepts แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง concept ทางศาสนา religious concept spiritual concept absolutely different. There are many peoples who don't want to get enlightenment, and we cannot control them to get enlightenment because they don't want to get enlightenment. โยมถามว่าดูพระอาจารย์อิดโรย อาตมาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนี่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาล เพิ่งไปผ่าตัดมาเลือดไหลเป็นแก้วแต่อาตมายังมานั่งคุยกับโยมได้ อาตมาเพิ่งไปผ่าตัดมานะเลือดไหลเป็นแก้วโยม อาตมาเห็น เลือดของตัวเองไหลเป็นแก้ว ยาจาเริ่มหมดฤทธิ์มันเริ่มปวดนะ เดี๋ยวอาตมาพูดอีกสักประมาณ10 นาทีเดี๋ยวก็ไปละมันเริ่มปวดแบบสุดๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรพอทนได้ คนประเภทที่3ที่ไม่ต้องการการบรรลุธรรมก็คือคนโง่ หนึ่งก็คือคนที่เคร่งครัดในศาสนาของตนแล้วก็เห็นว่า คำสอนในพุทธศาสนาเป็นมิจฉาทิฏฐิ สองก็คือคนที่อยู่ในศาสนาพุทธ ความคิดเป็นสัมมาทิฏฐิแต่ไม่ปรารถนาการบรรลุธรรม นี่เป็นประเภทที่สองประเภทที่สาม กูไม่รู้เรื่อง กำลังพูดเรื่องอะไรกูไม่รู้เรื่องอะไรคือโสดาบันอะไรสกทาคามี สกทาคามีอะไรคืออนาคามีอะไรคืออรหันต์กูไม่สนใจ กูสนใจอย่างเดียวว่าหม่อมถนัดแดกปิดสาขาภัตตาคารของหม่อมถนัดแดกไปแล้ว6 สาขา แล้วกูจะไปกินข้าวที่ไหนไอ้คนบางคนมันสนใจแต่กินกี้ปี้นอนมันไม่ได้สนใจ เรื่องการบรรลุธรรมมันสนใจวันนี้กูจะกินที่ไหน วันนี้กูจะไปพักผ่อนก็คือไป ขอโทษนะไปพักผ่อนนะกูจะไปขี้ที่ไหน 3มันสนใจแต่วันนี้กูจะไปปี้ใคร 4วันนี้กูจะนอนที่ไหน แค่นั้นเองกินกี้ปี้นอนไอ้คนประเภทนี้มันไม่ได้สนใจเรื่องนิพพานหรอก โยมไปพูดให้ตายนะมันบอกเฮ้ยเจ้อเอ้ยศตวรรษนี้ มาพูดเรื่องธรรมะอะไรมาพูดเรื่องการบรรลุธรรมมาพูดทำไม ไอ้คนประเภทนี้มีเยอะในนี้ คนที่เป็นประเภทที่ว่าโมหะครอบคลุมเนี่ย โมหะครอบคลุมจิตวิญญาณของคนเหล่านั้นจนไม่เห็น ความจำเป็นในอะไร ในหลักธรรมคำสอนแล้วก็การบรรลุธรรม ก็มีเนี่ยสามจำพวกใหญ่ ทีนี้การบรรลุเนี่ยอาตมาบอกแล้วว่าการบรรลุเนี่ยมันต้องบรรลุคนที่จะบรรลุมันหนึ่งก็ต้องมีความศรัทธา หนักแน่นในพระรัตนตรัยมีความหนักแน่นในพระพุทธเจ้า มีความศรัทธาหนักแน่นในพระธรรมมีความศรัทธาหนักแน่นในพระสงฆ์ โยมถามว่าปวดไหมก็ปวดสิโยม มีที่ไหนผ่าตัดเลือดออกเป็นแก้วแล้วไม่ปวด มันก็ต้องปวดสิแต่อาตมาเป็นคนอดทนอาตมาบอกแล้ว อาตมาเป็นคนอดทนนะ เป็นคนอดทนนะ เดี๋ยวโยมถามบัญชีที่จะร่วมพิมพ์หนังสือมานะ รอแป๊บหนึ่งอาตมาพิมพ์ให้โยม จริงๆอาตมาพิมพ์ไว้ทุกครั้งอ่ะ ก็เทศทีก็พิมพ์ทีนะ จริงๆโยมน่าจะจดไว้นะแต่ก็ไม่เป็นไรโยมอาตมาก็ ไม่ได้เบื่อ กับการจดหมายเลขบัญชีส่งหมายเลขบัญชีให้โยมได้ร่วมกันทำบุญนะ บูชากันเทศกันคนละ1 บาทหรือว่า3 บาทก็แล้วกันนะ ก่อนนอน โยมถามว่าพระอาจารย์ไปผ่าตัดนะพระอาจารย์ปวดไหมก็ปวดเลยครับ ก็ตัดเนื้อออกไปเนี่ยมันก็ต้องปวด มีที่ไหนก็ผ่าตัดเนื้อออกไป ตั้งเยอะแยะนะ ก็เฉือนออกไปทิ้งเนี่ยมันก็ต้องปวดเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ปวด แต่มันอยู่ที่ว่าปวดแล้วมันทนได้หรือเปล่านะ ก็ผ่าตัดไปอาตมาก็นอนดูไปเลือดก็ไหลไป เลือดนี่ไหลจอกจอกจอกอาตมาก็นอนดูไปก็ไม่เห็นเป็นไร ชีวิตคนเราก็แค่นั้นอยู่เจ็บป่วยก็ต้องรักษาเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม ถ้าเกิดมาแล้วไม่เจ็บป่วยมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่มนุษย์นะ แต่อาตมาคงจะทนได้อยู่ไม่นานนะเดี๋ยวอาตมาสักครู่ก็จะไปแล้ว ก็มาพูดให้โยมฟังว่ามีไหมบุคคลที่ไม่บรรลุ ไม่ต้องการที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมีไหมโยมถามแบบนี้เนี่ย โยมถามว่าอาตมาถามโยมว่าโยมที่นับถือศาสนาพุทธนะรับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเนี่ย โยมอยากจะ ไปเชื่อใน concept ของศาสนาอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก ให้ไปเชื่อ concept ของศาสนาอื่น 100% นี่เป็นไปไม่ได้ It is impossible to believe in the conceptual idea of the other religions. Absolutely, completely different. ความเชื่อเนี่ย concept ของศาสนาแต่ละศาสนาไม่เหมือนกัน แม้ศาสนาเนี่ยโยม ศาสนาที่มีต้นตอเดียวกันก็คือศาสนายูดายเป็นศาสนาแม่ ศาสนาลูกก็คือศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลามก็เกิดจากศาสนายูดายเนี่ยคนยิวกับคนปาเลสไตน์มันฆ่ากันตายมา 4-5 พันปีแล้ว มันฆ่ากันทุกวันนะ ตอนนี้ก็ยังฆ่ากัน ผ่านมาตั้ง 5,000 6,000 ปีก็ยังฆ่ากันอยู่นั่นแหละ ไม่มีหยุดหย่อนนะ คนยิวกับคนปาเลสไตน์นี่จริงๆก็เหมือนกับคนไทยกับคนลาวนั่นแหละเป็นญาติกันตั้งเดิม แต่เนื่องจากความเชื่อทางศาสนามีความแตกต่างกัน มันก็เลยต้องฆ่ากัน ดังนั้นพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันไม่ได้หมายความว่าคนบนโลกนี้ทุกคนต้องบรรลุธรรม เพราะว่า concept เนี่ย religious concept and spiritual concept absolutely completely different. So we cannot push people to get enlightenment. We cannot control people to get enlightenment because not everybody, not everyone on earth want to get enlightenment. Not everyone, even not every Buddhist want to get enlightenment.
If you think that everybody want to get enlightenment, you are wrong. You can ask every people, your friends, member of your families, your siblings, and you know that not every people in your family, the member of your families, not every member of your family want to get enlightenment. Not everyone. ไม่ใช่คนทุกคนที่อยากจะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่ใช่ทุกคนอยากบรรลุเป็นพระสกทาคามี ไม่ใช่ทุกคน บรรลุเป็นพระอนาคามี ไม่ใช่บรรลุคนทุกคนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ The concept of to get enlightenment is the concept of only for Buddhists. It's a Buddhist concept. It's not a concept for other religions. From other, the believers of other religions. อาตมาจะไปแล้ว เพราะรู้ว่ามันปวดนะ ก็หวังว่าญาติโยมทั้งหลายคงเข้าใจ ดังนั้นโยมถามว่าทุกคนนี่ต้องบรรลุธรรมใช่ไหมอาตมาบอกไม่ใช่ ยังมีคนอยู่3จำพวกที่ไม่อยากบรรลุธรรม หนึ่ง ก็คือเขาไม่มีความเชื่อในพระพุทธเจ้า ไม่มีความเชื่อในพระธรรม ไม่มีความเชื่อในพระสงฆ์ บุคคลประเภทที่สองก็คือ บุคคลผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ไม่ต้องการการบรรลุธรรม แต่ปรารถนาการบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคต 3 บุคคลประเภทที่3ก็คือบุคคลผู้เต็มไปด้วยบาปและ บุคคลผู้เต็มไปด้วยบาปและโมหะก็คือความโง่ บุคคลผู้เต็มไปด้วย บุคคลผู้เต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ บุคคลผู้มีสติปัญญาประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ความคิดที่ผิด ความเข้าใจที่ผิด คอนเซ็ปต์ที่ผิด ดังนั้นบุคคลที่ไม่ต้องการการบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมีอยู่3จำพวก อาตมาก็เลยนำมาชี้แจง สำหรับวันนี้นะอาตมา ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ก็ เลือดก็ยังไม่หยุดไหลแต่ว่าเดี๋ยวอาตมาต้องไป ไปพักผ่อนแล้วก็ทำความสะอาดแผลนิดหน่อยนะ แล้วตอนนี้ความเจ็บปวดก็ รุนแรงอาตมาก็ขอจบการบรรยาย ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็เลยพูด สั้นๆนะแต่มีใจความที่สำคัญ ว่ามีบุคคลสามจำพวกที่ไม่ต้องการบรรลุธรรม ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการบรรลุธรรมมีสามจำพวกหนึ่ง เขาไม่เชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สอง เขาไม่เข้าใจ ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมิจฉาทิฏฐิ สามบุคคลผู้ต้องการ ที่จะบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ปรารถนาพุทธภูมิ และมันมีอีกจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้ไม่สามารถหรือว่าสัตว์ที่เกิดใน31ภพภูมิที่ไม่สามารถ ไม่ต้องการกับไม่สามารถนี่ต่างกันนะ ไม่สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ เดี๋ยวอาตมาจะมาชี้แจงว่าสัตว์ใน31ภพภูมิมีใครบ้างที่ไม่สามารถที่จะบรรลุ เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ได้ เดี๋ยวอาตมาจะมาชี้แจง สำหรับวันนี้ก็จบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับญาติโยมที่ต้องการเป็นเจ้าภาพนะ ในการพิมพ์หนังสือกรรมและการให้ผลของกรรม ก็สามารถ บริจาคได้ที่บัญชีนี้นะก็คือบัญชีที่ 207-4199999 9 ธนาคารกรุงเทพชื่อศาสตราจารย์ดร.พระชาตรี เหมพันธ์ เก็บเล็กผสมน้อยเราก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้หนังสือ ซึ่งจะมีประโยชน์ ต่อการเผยแผ่และรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าธรรมะสั้นๆเพียง20นาทีนี้มีประโยชน์ต่อญาติโยมทั้งหลายขอจบการบรรยาย ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับในวันนี้ขอเจริญพร สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติงายุวันโนสุขัง พลัง ขอให้ทุกคนหลับฝันดีจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญขอเจริญพร จากอาตมาพระอาจารย์ชาตรี วัดไทยในรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.